เน้นประหยัดน้ำมันอัตราเร่งดี ผ่อนสบายๆ คันนี้รายได้ 10,000 บาท ซื้อคนเดียวจบเลยกับ Nissan Almera 1.2 ตัว E Sportech คันนี้ รถปี 2019 มือเดียวประวัติศูนย์ไมล์ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้น ป้ายแดงออกห้าง 500,000 กว่าบาทมาเป็นมือ 2 เหลืออยู่ที่ 279,000 บาทนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมตัวนี้เครื่อง1,200ฟรีดาวน์ผ่อนตก 5,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น ท้ายเดิมๆพร้อมเซ็นเซอร์มีมาให้เรียบร้อยแล้ว ภายในเบาะผ้าเดิมจากโรงงานรับประกันโครงสร้างเดิมกันเลย มาพร้อมกับอัตราดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้นที่ 2.79%เท่านั้น ใครกำลังมองหาเก๋งผ่อนถูกสภาพดี อย่าพลาดชม Nissan Almera คันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Eco Car มือสองตักเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ตักพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเรานะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ ใครที่กำลังมองหารถมือสองคัดเกรด A ต้องที่นี่เลยนะคะ รับประกันการันตีนะคะ รถสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้เล่มชำรุดสูญหายไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ 2.79%เท่านั้นสำหรับที่ลูกค้าประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ประวัติเครดิตดีอนุมัติไวภายใน 1 ชั่วโมงกันไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะตักอยู่ที่โรงช่างพามาพบกับรถ Eco Car 1 คันเข้าใหม่น่าใช้นะคะ Nissan Almera 1.2 ตัว E Sportech คันนี้นะคะ รถปี 2019 เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ มือเดียวประวัติศูนย์ไมล์เพียง 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ไมล์น้อยมากๆเลย กับราคาค่าตัว 279,000 บาทนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์เลย ผ่อนเดือนละ 5,000 เท่านั้น 7 ปี 84 งวดนะ คันนี้รายได้ 2 เท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกรถได้นะคะ พ่อค้าแม่ขายพนักงานประจำนะคะข้าราชการรัฐวิสาหกิจหรือธุรกิจส่วนตัวนะคะ มีประวัติเครดิตดี อนุมัติไวภายใน1ชั่วโมงกันไปเลยเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะสำหรับวันนี้ตักพาพี่ๆมาพบกับรถเน้นประหยัดน้ำมัน ขับง่ายจอดง่ายในเมือง ผ่อนสบายๆ ต้อง Nissan Almera คันนี้เลย เดี๋ยวตักพาดูออปชันว่าโครงสร้างภายนอกภายในเป็นยังไงบ้างนะคะ ด้านหน้ามาพร้อมกับโลโก้นิสสันสีโครเมียมแบบนี้ กระจังหน้าคล้ายๆหน้ายิ้มแบบนี้ ตัดด้วยขอบสีโครเมียมนะคะ ได้ทะเบียนนี้กันไปเลย 9กไก่จจาน8853 กทมนะคะ ได้ทะเบียนนี้กันไปเลยนะ ไฟหน้าตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวให้ในโคมเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้ รับประกันโครงสร้างเดิมนะคะ ไฟโคมเดิม คานหน้าเดิมอย่างแน่นอนนะคะ กระจกด้านข้างเป็นกระจกพับปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้ว มีไฟเลี้ยวมาที่ข้างกระจกให้ด้วยนะคะ กระจกรอบคันเลยไม่ว่าจะเป็นบานหน้าบานข้างบานหลัง ตัวนี้เป็นกระจกแท้ของนิสสันนะคะ ไม่มีปรับมีเปลี่ยนมานะคะ คันนี้ใส่ชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์มาให้รอบคันแล้วนะคะฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 เท่านั้นกับราคา 279,000 บาทนะคะ เหลี่ยมสันคมตัวรถขึ้นชัดเจน ไม่มีร่องรอยใด ๆนะคะ รถรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะคะ ตัวจับประตูเป็นสีโครเมียมนะคะ คนละสีกับตัวรถ คันนี้มีใส่คิ้วกันสาดข้างมาให้เรียบร้อยแล้ว มาในส่วนของล้อแม็กกันบ้าง ตัวนี้รถเข้าใหม่รอปรับสภาพนะคะ ตัวนี้แม็กเดิมจากโรงงานเป็นสี two-tone แบบนี้ ยางปี 2019 ยางติดมากับตัวรถเลย เดี๋ยวทางร้านดูแลให้นะ แม็กเป็นขนาดขอบ 15 นิ้วที่ติดมากับตัวรถนะคะ แม็กเดิมจากโรงงาน โครงสร้างช่วงล่างนะ หัวโช้คต่างๆ ให้ดูกันเลยนะคะ หัวโช้คด้านในไม่มีร่องรอยการแตกน้ำมันไหลเยิ้มนะ ช่วงล่างโครงสร้างยังดีอยู่เลย ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 เท่านั้นสำหรับคันนี้นะ สภาพโดยรวมสวยกริบเลยนะ ดิสเบรกเป็นดิสเบรกด้านหน้านะคะ ขับเคลื่อนด้านหน้านะ ขับเคลื่อนล้อหน้ากันเลยสำหรับตัวนี้เดี๋ยวพาเปิดด้านในให้ดู ด้านในตัวนี้นะคะ เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงาน เบาะผ้าเดิมๆจากโรงงาน เบาะผ้าสีดำตัดด้วยตะเข็บสีแดงนะ ตามชื่อเขาเลย E Sportech นะคะ ภายในตัวนี้คุมโทนสีดำนะคะ พวงมาลัยไม่มีหลุดไม่มีลอกนะ หน้าจอวิทยุตรงนี้นะคะ เชื่อมต่อ USB Bluetooth AUX ได้หมดนะคะ คอนโซลตรงกลางเป็นพลาสติกสีดำ แอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ Almera รุ่นนี้จะเน้นความกว้างขวางในห้องโดยสารนะคะสำหรับคันนี้ เครื่อง1,200อัตราเร่งดีออกตัวดี แต่ประหยัดน้ำมัน 23 กิโลลิตร ต้องยกให้ Almera เลย หัวน็อตต่างๆนะ ไล่กันมาเลยที่โครงสร้าง หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ คันนี้นะรายได้ 10,000 บาท ซื้อคนเดียวจบเลย สนใจโทรหาตักได้เลยที่เบอร์ 065 916 9359 นะคะนี่ ตะเข็บเดิมๆจากโรงงานสปอนเม็ดอาร์คฉีกให้ดูกันแบบนี้ คันนี้การันตีได้เลยตะเข็บเดิมสปอนเม็ดอาร์คเดิมๆ หัวน็อตต่างๆ ไม่เคยมีแกะมีขยับนะคะ ซื้อไปแล้วตรวจสอบเจอว่ามีชนหนักพลิกคว่ำมา ยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนกันเลย พาดูทุกซอกทุกมุมตรงนี้เป็นพลาสติกสีดำไล่มาเลย ตะเข็บเดิมจากโรงงาน นี่ค่ะ บล็อกเดิมจากโรงงานสปอนเม็ดอาร์คขึ้นชัดเจนแบบนี้ สีเฉดเดียวกันทั้งหมด ยังไงรถถ้ามีชนมาจากด้านข้าง ชนหนักชนอะไร ไม่ต้องไปดูตะเข็บเลยค่ะ ดูนี่ <coughs> ขออภัยอ่ะ ดูแผงประตูกับดูเสาบี ตรงนี้นะคะ สีเนี่ยมันโกหกกันไม่ได้นะพ่นมาทำมาเราดูรู้เลยนะคะ แต่คันนี้การันตีได้สีเดิมนะ คันนี้เป็นสไตล์เก๋งซีดานผ่อนเดือนละ 5,000 เท่านั้น ด้านในกว้างขวางมากๆ มาดูในส่วนของเบาะหลัง เบาะหลังก็เบาะผ้าเดิมๆ ไม่มีร่องรอยการขาด มีที่วางแขนกับที่วางแก้วน้ำให้2ตำแหน่ง ห้องโดยสารกว้างมากๆ อันนี้ถ่ายให้ดูกันแบบชัดๆเลย ตะเข็บต่างๆ เดิมจากโรงงานนะเฉดสีเดียวกันทั้งหมดนะ แผงประตูตรงนี้ไม่มีแกะไม่มีขยับเลย ใครที่อยากได้อีโคคาร์หรือว่ารถคันแรกไว้ไปใช้ขับผ่อนสบายๆ คันนี้เลย เครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะพี่ๆซีลเดิมนะคะตะเข็บเดิมจากโรงงานนะ ตัวล็อกเด็กมีมาให้เรียบร้อยนะคะ ยางซับเสียง สปอนเม็ดอาร์คขึ้นชัดเจนสำหรับคันนี้สภาพสวยกริบมากๆนะ เดี๋ยวตักพาดูในส่วนของท้ายรถกันสักนิดหนึ่ง ขออนุญาตเปิดท้ายรถให้ดู ด้านหลังนะคะ เป็นกระจกไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว สำหรับคันนี้ ท้ายตรงนี้แจ้งนิดนึง ท้ายตรงนี้เขาไม่ติดสปอยเลอร์มาให้เพิ่มเติม ข้างหลังสัญลักษณ์ Sportech มีมาให้เรียบร้อย เซ็นเซอร์ เตือนกันชน 4 จุด โครงสร้างพาดูกันเลยหัวน็อตต่างๆ สีหัวน็อตไม่เคยมีแกะมีขยับนะ ซีลขอบฝากระโปรงชัดเจนแบบนี้นะคะ ช่องระบายอากาศกลมๆมาแบบนี้ ตัวนี้เป็นบล็อกเดิมจากโรงงาน เหล็กตรงนี้มันจะค่อนข้างบาง ถ้าชนแล้วบุบยับบูบี้การที่จะดึงกลับคืนทรงมันยากนะ เหมือนที่ตักแจ้งในทุกๆคลิปว่าตัวบล็อกที่มาจากโรงงาน การประกอบชุดชิ้นส่วนตัวรถเนี่ยจะเป็นการชุบสีรอสีแห้งนำขึ้นมาประกอบ mark ต่างๆ บล็อกต่างๆนะคะ ตะเข็บต่างๆที่มันขึ้นที่เขาดูกัน เวลาเขาเลือกซื้อรถ มันจะดูออกว่าคันนี้มีทำสีหรือไม่ทำมานะ ตัวบล็อกไฟนี่ก็เดิม ไม่เคยมีแกะออกจากชุดสีเลย ดูความแนบสนิทของตัวบล็อกไฟกับตัวชุดสีนะคะ อันนี้เดิมๆจากโรงงานถ่ายให้ดูกันชัดๆทั้งสองฝั่งเลยนะ ถ้าซื้อไปแล้วตรวจเจอว่ามีชนหนักพลิกคว่ำมา ยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน คันด้านในสีเดิมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ห้องสัมภาระด้านท้ายกว้างมากๆ Almera เนี่ยเป็นรถที่ body จะดูค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าไม่อืดนะคะ อัตราเร่งดีนะ มียางอะไหล่ให้ ซีลทางมะพร้าวอยู่ชัดเจน ไม่ลงไม่แรงอยู่ครบ แอ่งกระทะตรงนี้ไม่มีร่องรอยของสนิมขึ้น น้ำขังอะไรใดๆทั้งสิ้น คันนี้สภาพสวยมาก 279,000 ปี 19 Almera ส่วนใหญ่มาแป๊บเดียวไปเลยนะคะ รถสวยนะ คนตามหานะ ก่อนหน้านี้มีสีบรอนซ์เงินเข้ามา ก็มีลูกค้ามาจัดไฟแนนซ์ไปเลย ไม่ถึง1สัปดาห์ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ นำมารีวิวให้พี่ๆดู เผื่อใครกำลังตามหาโฉมนี้รุ่นนี้ สนใจติดต่อหาตักได้เลยที่เบอร์ 0659169359 นะ ตัวนี้กระจกเป็นออโต้นะคะ ที่คนขับนะ โครงสร้างต่างๆ ถ่ายให้ดูกันแบบนี้ว่าได้ความเดิมโรงงาน เน้นประหยัดน้ำมันขับง่ายจอดง่ายในเมือง ราคาไม่ถึง 300,000 สภาพกริบขนาดนี้หาไม่ได้อีกแล้ว เดี๋ยวสตาร์ทด้านในให้ดูกัน ตอนนี้กระจกพับปรับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยนี่ค่ะ ไมล์ 60,300 กิโลเมตรเท่านั้น พวงมาลัยตรงนี้ไม่มีหลุดไม่มีลอก หนังยังเดิมๆจากโรงงาน ระบบแอร์ ระบบเกียร์ ระบบไฟต่างๆ ใช้งานได้อย่างปกติ ภายในกว้างมากๆนะคะ ตัวนี้ห้องโดยสารกว้าง ตัวกระจกมองเห็นได้ยันท้ายรถเลย ไม่มีจุดอับมุมสายตาใดๆ ตัวนี้มีปุ่ม auto off มาให้เรียบร้อย ตัวนี้คือปุ่มประหยัดน้ำมัน นี่ค่ะ มีปุ่มประหยัดน้ำมันมาให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่ใช้คือเรากดออก แต่ถ้าปกติเราสตาร์ทแล้วมันจะทำงานตลอด มันใช้ในกรณีที่เราหยุด วิ่งไปนะคะ ระหว่างทางแล้วเราไปจอดติดไฟแดง เหยียบเบรกสนิทปุ๊บ เครื่องจะดับทันทีไม่ต้องตกใจนะคะ แค่เอามือ เอ้ย แค่เอาขานะขออภัยแค่เอาขายกจากคันเร่ง ยกจากเบรกเหยียบคันเร่งปุ๊บ เครื่องสตาร์ทเลยนะคะ ไม่ต้องบิดกุญแจใหม่นะสำหรับตัวนี้นะคะ ออปชั่นใส่มาให้ครบแล้วนะ ด้านในกว้างขวางนะคะคอนโซลตรงกลางสีดำแบบนี้เลยนะคะ ห้องโดยสารไม่อึดนะไม่อึดอัดนะคะ เป็นอีโคคาร์ที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะคะ ราคาคุ้มค่าสบายกระเป๋ามากๆ เดี๋ยวตักพาดูตัวห้องเครื่องด้านหน้ากัน มาในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องนะคะ ตรงนี้ตักสตาร์ทเครื่องให้พี่ดูกันเลย ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 3 สูบนะ 79 แรงม้านะคะสำหรับคันนี้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 23 กิโลลิตรนะคะ หัวน็อตด้านในดูโครงสร้างกันเลย หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ นี่บล็อกเดิมจากโรงงานสปอนเม็ดอาร์ตขึ้นชัดเจน ตัวนี้ ฝากระโปรงไม่เคยมีแกะทำสีเลยนะคะตะเข็บเดิมๆนี่ซีลขอบฝากระโปรงตรงนี้เห็นไหมคะเอาเล็บจิกไปตรงนี้จะเป็นรอย ตรงนี้มีความยืดหยุ่นนะคะซีลตรงนี้คือซีลเดิมจากโรงงาน มันเป็นบล็อกที่ทำขึ้นมา มันจะไม่นิ่งไปหรือแข็งไปนะคะ ถ้าเกิดมีการทำสีเนี่ยบางทีมันจะแข็งเลย หรือถ้าทำสีไม่ดี มันจะย้วยเลยมันจะนิ่มนะคะสำหรับตรงนี้สติกเกอร์เดิมจากโรงงานอยู่ครบนะคะ ทุกจุดเลยนิสสันแจ้งนิดนึงนะคะ การทำสีฝากระโปรงเขาเนี่ยจะไม่เหมือนแบรนด์อื่นนะคะ สีมันเหมือนจะไม่เสมอกันเป็นคล้ายๆกระดำกระดาษเนาะฝากระโปรง เป็นแค่ตัวฝากระโปรงอย่างเดียวด้านในนะคะ พี่ๆลองไปดูได้เลยทุกคันเหมือนกันทั้งหมดนะ ไม่แน่ใจว่าเขาใช้เทคนิคอะไร แต่ว่าของนิสสันจะเป็นแบบนี้นะคะสปอนเม็ดอาร์ตขึ้นชัดเจน ไม่มีร่องรอยใด ๆ ของการแกะการไขนะ ไล่ลงมาเลยนะคะ แผ่นเพจโรงงานอยู่ครบ เครื่องตัวนี้สตาร์ททีเดียวติดเลยนะคะ ไม่มีฉึกไม่มีฉักไม่มีสะดุดนะคะคันนี้การันตีได้เลยว่าได้ความเดิมนะคะ ทางร้านมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ที่สำคัญรับประกันตัวเครื่องยนต์และเกียร์ให้ 1 ปี 20,000 กิโลเมตรด้วยนะคะ ตัวบล็อกไฟนี่เดิมๆจากโรงงาน ไม่มีปรับไม่มีเปลี่ยนนะคะคานด้านหน้ากิ๊บล็อกเดิมตัวนี้นะคะ หัวน็อตเดิมๆคันนี้นะได้ความเดิมมากๆ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีอุบัติเหตุนะคะ ใครอยากผ่อนถูกคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 เท่านั้นนะคะ กับรายได้ 10,000 บาท ซื้อคนเดียวจบเลยนะ Nissan Almera คันนี้นะคะ รถปี 2019 มือเดียวประวัติศูนย์นะคะ ใหม่มากๆ เครื่อง1,200นะ ประหยัดน้ำมัน อัตราเร่งดี คันนี้บอดี้สวยด้วยนะคะ ขับขี่ในเมืองสะดวกสบาย ห้องโดยสารกว้าง ที่เก็บของด้านหลังเยอะ ยกให้Almeraกันเลยสำหรับคันนี้ตัว 1.2 e Sportech รถปี 2019 ราคาขอย้ำอีกหนึ่งครั้ง 279,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 รถไมล์60,000 มือเดียวประวัติศูนย์นะคะ สนใจติดต่อหาตักได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องตักไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดชมอีโก้คาร์เก๋งเล็กรถเข้าใหม่ ที่ตักนำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้ลากันไปก่อนที่Almeraคันนี้ สวัสดีค่ะ